ได้
ถามคุณตาที่มีการ์ตูนไหม
คุณตามีตัวตนฮะ
ปุ่น หิน
บ่มีร้องเรียนดอกที่นี่
มีการ์ตูนไหมฮะ
ปุ่น
อยู่ข้างในไงอ่ะ
มีไหมฮะ
มีคนในเธอนั่น
แล้วไปยังไงมายังไง
คุณตา
นี่บอส
ครับ
เปิดตาตนให้หน่อย
อะไรลูก ฮะ
ลูกเปิดตาตน
เปิดการ์ตูน โอ้ยบ่มีเน็ตบ่มีอินเทอร์เน็ตใส่ธรรมดาลูก
อีหยัง
จะเปิดการ์ตูนนี่อย่าง
เปิดการ์ตูน
นี่เดีการ์ตูนโทรทัศน์
มันสิเปิดได้
มันบ่มีเน็ต
เอาโทรทัศน์บ่มี
อ๋อในการ์ตูนมีอยู่โทรทัศน์น่ะเปิดให้เขาติล่ะ
เออกะกะกะโทรทัศน์นี่เขาก็อยากเบิ่งการ์ตู้น
โอ
อืม
มันบ่มีจานดาวเทียมนี่ลูก มันสิมีอยู่บ่มีแต่ข่าวตัว
อีหยังอยู่นี่
อืม
ถือหยัง
ถือรีโมท
นั่นน่ะแม่
รีโมทคอนโทรล
เฮ็ดหยัง
เนี่ยใช้ละรีโมทเอารีโมทสิล่ะ
เป็น
ใครมา
รีโมทโทรทัศน์นี่
เอาลูก
ใช้ละสมหมูคือบ่ถือสม
นี่นี่
โอ้
หมูมา
ย คอยลืมค่ะว่าจะถือสมหมูมาแล้ว
นะ จะเจอเลยอ่ะ
ออกมาเลย
บัตรชิมารถลูกไป แม่จะพาไปก็ลงมาเลย
เปิดที่ละลูกเปิดช่องใดเบิ่งเอาการ์ตูนช่องใดลุงติ๊กบ่ฮู้เด้
我上。